สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปทำใบงาน เราไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่า แต่จะเป็นเพลงอะไรนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้ เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้ เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
ใบงานที่สองหน้าที่เก้า แบบฝึกอ่านสะกดคำ ก่อนอื่นให้นักเรียนระบายสีรูปปูให้สวยงามก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้ว ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอู อ่านว่า สระ อู ปู อ่านว่า ปอ อู ปู คู คอ อู คู งู งอ อู งู ชู ชอ อู ชู ดู ดอ อู ดู ถู ถอ อู ถู ฟู ฟอ อู ฟู รู รอ อู รู หู หอ อู หู เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวันนี้ คุณครูนุชก็ขอให้นักเรียน ฝึกอ่านใบงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ อีกไม่นาน เราคงจะได้พบกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ